เดี๋ยวนี้ทำนางแอนอก็ได้ สวยสะอาดงามตาละเด้ทั้งป่าหอมและเสียงลงหล่อเรียบกวนพระวัง นี้ นวลสีทำทรพีละน้อยอยู่ทางกำยมราชคำเป็นเมืองหนึ่งคุณเดตาตาเลิศนอนาดน้องเสียงน้ำตกดังหนึ่นโอ้ยไปแล้วก็ซึ้นสมละเด อันเขียวยามนั้นยอมเอ้ย เมื่อยแนมเบิ่งป่านั้นดึกบอนโอ้ยเครื่องข้าวปิ้งคุณผู้นางามตาเสกคนสาวเอสาวบึงเสบดังพานานา
อืมอืมอันนี้กำลังกำลังเอ็ดเอ็ดเอ็ดกาเนาะคุณยายเนาะ สะออนคุณยายเด้ สะออนคุณยายเพราะว่ามีน้ำน้ำนี่เอ็ดหน้านี่ปีละสองเทือบ่ ปีสองเทือสามเทือก็ได้มั้งผมว่าน้ำจากเทือมันเทินบ่ได้บ่เขาจะหายเหรอ <laughs> โอ้คุณนะครับกำลัง ดำหน้าอยู่ครับผมเห็นอยู่ดอกอยู่บ้านผมก็หลายอยู่แต่ว่าเอ็ดปีละเทือ <laughs> ปีละเทือเท่านั้น นี่ครับเป็นวิถีชีวิตนะครับคนบ้านเอ่อคนเมืองเอ่อยมราชไตนะครับยมราชเตอเนาะอยู่นี้
อันนี้ไม่แม่นยมราชเตอร์
อันนี้ยมราชหยัง
บ้านนาแดน
บ้านนาแดนอันนี้
มีหน้าน้ำท่วมผู้ปี
บ่โอ้
เขา
อันนี้บ้านเพลือ
บ้านนาแดน
บ้านหน้าแดน บ้านยมราชหละ
ยมราช
เมืองยมราชบ้านหน้าแดน
นาแดนน้ำท่วม
ผมสะอ่อนครับโอ้มองน้ำท่วมกระท่วมคักครับมงบ่มีน้ำกับบ่มี เอ่อแถวบ้านผมเนี่ยแห้งกัก <laughs> บ่มีน้ำครับบ่มีน้ำขึ้นเขื่อนจังซี่ครับ นี่แหละครับมาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับอ่าพี่น้องสปป.ลาวนะครับที่ ที่เพิ่นเอ็ดงานอยู่ในบ้านกับเอ็ดเกษตรนะครับเอ็ดแปลงเกษตรเอ็ดปุเข้านะฮะกับปีละสองเทื่อกะหักกะเกี้ยวไปเพิ่นว่าหักกะเมยยังบ่เศร้าเมยก็เอาอีละ ให้เจ้านี่ขยันเนาะ ฮะ <laughs> กินโอ้ยกินหลายปานนั้นบ่เอาไปขายน้ำแล้วผมว่านี่ เออเอาไปขายน้ำแหละ เฮ็ดกินบ่อันนี้มันเข้าเพลือเข้าใกล้น้อย เข้าใกล้น้อยบ่ โอ้กำลังปลูกเข้าใกล้น้อยนะครับ อันนี้ก็มีแต่ผู้สาวเนาะมาดับหน้าเนาะ เออ เออผู้สาว ถึงจะเฒ่าแต่ก็ยังโสดนะ <laughs>
เขาก็ยังสนเลย ถ้าบ่มีใครมานำเนาะ
ครับโอ้ยพุ่นน่ะมีลูกมีหลานนำปิดเทอมปิดเรียน อีนางเล่นหนังสืออยู่บ่นี่เรียนอยู่ด้วยเนาะ มอไหนมอ มอหนึ่งล่ะ อืม คุณยายนะครับคุณยายนี่กะอ่าเป็นกระดูกสันหลังของทางสปป.ลาวเลยครับนี่เอิ้นว่ากระดูกสันหลังของชาติ <laughs> บรรยากาศดีเนาะผมมักทิวเขานะครับด้านหลังเป็นภูเขาหินปูนเนาะ ภูเขาหินปูนงามครับ
เฮ็ดอยู่นะ
บอให้เขาเอ็ด <laughs> เอ็ดอยู่แต่บ่เคยดำ แต่มันก็บ่ยากหรอกครับ
บ่ยากทานเลยบ่ยาก
อืม เอาดำไก่คุณยายนี่แหละ
เออบ่า
รัศมีอึ๊บอืมมันจะเป็นยากอย่าง
ขอบใจขอบใจ
จุ่มลงซื้อๆนี่ครับ
เออเออ
นี่ครับจุ่มลงซื้อนี่อ่า นี่ซอยเบื้องยายยายเป็นมืออาชีพเลยครับนี่มืออาชีพในการดำนาเด้อนี่
เลย แค่สี่สิบปีก็ยังเช้าแล้วเนาะเอ้ย
ครับ สี่สิบปียังสาวอยู่สาวอยู่งามอยู่
เออเออ
บ่เท่าบ่แก่คุณยายกันประมาณสามสิบกว่า <laughs> อ่า
ขอบใจเด้อ
ครับครับ
เออ เด้อขอบใจเด้อ
โอ้อยู่ดีมีแห้งสบายดีปีใหม่โชคดีปีใหม่
เออสบายดีเด้อบุญปีใหม่โชคดี
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
สาธุได้มากได้พ้นเด้อ
โอ้ยดีดีดีแจ๋วเลยคุณยาย <laughs> บรรยากาศก็ดีครับผมมักบรรยากาศจังซี่แล้วนะครับ เมื่อกี้ฝรั่งขี่เข้าไปข้างในแล้ว
ใจเด้อมันยืนเด้อขอบใจเด้อ
บรรยากาศครับเบื้องรถครับเป็นภูเขาหินปูนนะครับแล้วก็ภูเขาที่มีต้นไม้อยู่เต็มนะครับเขียวขจีนะครับขนาดด้านหลังนี้นะครับมองเถียงหน้านี่ฮะ นี่ครับมองเถียงหน้านี่กับเบื้องรถครับด้านหลังเป็นภูเขาหินปูน งดงามอีหลีเลย นะฮะผมก็มาซอย ปากกานะครับจักน้อยปากกาจักน้อยนะครับ
ใจ เออขอบใจ
พอเป็น
เออเป็นประวัติศาสตร์นะ
ประวัติศาสตร์เป็นมิตรภาพนะครับเป็นมิตรภาพ
เออเป็นประวัติศาสตร์นะดำน้ำยายนะดำน้ำยายนะให้มีแห้งนะเออ
เป็นมิตรภาพ ปีหน้าเดี๋ยวสิมาดำน้ำน้ำใหม่
เออปีนาจะมาดำนะ
<laughs> ปีหน้าแล้วก็จะมาดำหมองนี่แหละสิมาหาเด้อ
อ่า
นี่ครับซอยกันครับโอ้กะ ปักลงไปเนาะมันเป็นกาต้นน้อยๆเนาะกาเป็นกาต้นเอ่อ
เออต้นน้อยนะ
ต้น กาต้นน้อยเอิ้นว่ากาเอ่อเข้าเข้าใกล้น้อยครับ
อืม
กาเข้าใกล้น้อย นะ
ไว้นะ
โอเค
บัดไปทุกกะต้องบวกนะ
ครับ
<laughs>
<laughs> แต่บ่ฮ้อนเนาะมันบ่ค่อยฮ้อนเนาะ อากาศบ่ค่อยบ่ค่อยฮ้อนเนาะอากาศเย็นเนาะโอ้ดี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  ธรรมดาอันบ่ให้เจ้าก็อยู่กับประมาณนี้เนาะ อากาศไม่ร้อนครับอากาศเย็นสบายนี่แหละครับซอยกัน ปักกาดำหน้านะครับดำหน้า ก็มีลูกหลานวันหยุดเสาร์อาทิตย์กับผ้ากันมานะครับ ลุไส้ลุสาวนะฮะ
โอ้ มือนี้มาเห็นน้องท้องแดงแข้งขาน้อง น้อลาตาลำแลลำน้องจนลงเนื้อเบื่ อใจนาง อันนี้แล้วนับแต่รอเรียบไทยในละแวงเข้มของ สาวน้องป่าเอ้ย โอ้หนอมองอยู่ในเมืองลาวเขตไทยเขมรไทย สายใจมันบ่มีไผผู้ปูนป่านน้องอุ่นมื้อนี้บุญไอ้หลายมากล้นจังเห็นน้องทองขาว บุญสู
นะครับเดี๋ยวผมข้อตัวเดินทางกลับสู่
นับแต่เดินก้าวหามอยู่เทียม
เมืองท่าแขกต่อดีกว่านะครับกะเดี๋ยวจังใดกะ
โอ้ย
ขอบเจอหลายๆเด้อคุณยายเด้อบ๊ายบายเด้อไปกันเด้อ
ไอ้บุญเกิดไปหมดแล้ว
เดี๋ยวมีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับหรือว่าเอสหน้าปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาหาคุณยายสบายดีสบายดี
ภาษาเมืองเลิกมีกีฬา
สบายดีเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปเตรียมข้าม
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเล่นน้ำหูมองอยู่เดี๋ยวปีหน้าถ้าดำหน้าอีกอ่ะเดี๋ยวสิแวะมาซอย
บ่ยักนี้ไปได้
จ้าดีนี่แหละครับวิถีชีวิตนะครับเพื่อนเพื่อนในสปป.ลาวนะครับว่าเขาเอ็ดหน้ากันนะครับอยู่นี่เขาเอ็ดหน้ากันปีละสองเทอ
เสียดายบอนสองเราได้ข้ามมากินท้องเต้า
ปีละสองเทอ เพราะว่าน้ำดีนะครับน้ำมาจากเขื่อนน้ำเทินนี่เขาปล่อยลงมาให้ชาวนาอยู่นี่สามารถเอ็ดหน้าได้ปีละสองเทอนะครับปะติดตามเส้นทางการเดินทางของผมมุ่งหน้าสู่ทาเมืองท่าแขกนะครับผมจะเจออย่างที่มันดีๆนะครับแบบบรรยากาศดีๆผมก็จะแวะไปเบิ้งนะครับแวะจอดพาหมู่ๆจอดเบิ้งนะครับอย่างเช่น นี่แหละครับเกษตรกรนะครับเกษตรกรของสปป.ลาวกระดูกสันหลังของชาตินะครับ ไปไปก่อนครับ
น้อยหลาอยากถามข่าวน้องคอยอยู่เป็นสุขบ่หนอคนตายทุกบ่มีมาต้องมีสองแล้วบ่ลาสองสามน้องอุ่นทุนหัวใจ
นี่ครับรถยนต์ต่ำครับโอ้เป็นแต่อีตนมันเนาะ เอาไปกินนั่นบ่เนี่ย <laughs> กะลีประมาณสักเศร้าก็ลักเศร้าเศร้าเศร้าเจ็ดลักนี่แหละครับสีฮอดท้าแขกแล้ว บรรยากาศนะครับภูเขายังหลายอยู่ครับบริเวณถนนเส้นนี้นะฮะ
ความน้องลา
งดงามงดงาม
สายใจผู้พากันยังน้อยนะ
เฮ้ยเมียนบ่ <laughs> อึบอ๋อ ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมห้าร้อยเมตรโอ้ยทางเข้าครับนี่มีปลาอยู่ครับนี่ปลาเสื่อมห้าร้อยเมตร ทางนี้ adventure ขนาดเลยครับ ลงทงลงหน้าเลยนี่ เข้าโคกมากกว่าถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าโคกครับแถวนี้ เข้าไปห้าร้อยเมตร ผมก็บ่เคยมานะครับผมก็ เพิ่งจะเดินทางมาที่ถ้ำป่าเสื่อมนี่แหละเทื่อแรกของผม ถ้ำพระคือกันครับ เดี๋ยวนี้บ่ เอาคือเป็นยังสีบัดนี่ เดี๋ยวเด้อ เป็นสะพานต่อไปครับเข้าไป อืม มอเตอร์ไซค์จอดสนิทเลยบัดนี้ เอาได้มาแล้วก็ได้มาแล้วก็ ต้องเข้าไปครับ ผู้เดียวคือเก่า <laughs> มาผู้เดียวโครอเลยบัดนี้ ยางเข้าสะพานนี่บ่นี่ ครับสะพานนี่นะมั้งโอเคโอเคเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กันไป เดินทางครับ ถ้ำป่าเสื่อมเขาว่าเป็นถ้ำที่มีความเป็นธรรมชาติ กะสีสังเกตเห็นเลยครับมองนี้เคยมีน้ำท่วมแน่นอน เพิ่งจากสะพาน มีน้ำครับมีน้ำตามเป็นคลองน้ำ ทางเขาถ้ำป่าเสื่อม เป็นธรรมชาติอีหลีเลยครับ ถ้ำป่าเสื่อม ฮึ พัดคือไปเต็กแทบปะเนี่ย เอาเดี๋ยวเด้ อย่างไปย่างมานะครับ เป็นบ่อน้ำซ้ำปะเนี่ย โอ้ เป็นแอ่งน้ำเลยตัวนี้ นี่ครับงามครับ เป็นแอ่งน้ำ เป็นแอ่งน้ำนะครับแอ่งน้ำอยู่กลางหุบเขาเลย แอ่งน้ำกลางหุบเขา เนี่ย ถ้ำป่าเสื่อม เงียบกริบเลยครับกับมีผมผู้เดียวเลย มาผู้เดียว มาเสาโพด <laughs> ถ้ามาเสาๆนี่ก็สิเอ่อได้สัมผัสกับบรรยากาศ อ่ายามมื้อเช้านะครับแล้วก็ธรรมชาติผู้เดียวครับมีผู้ใดมาเบิ่งนำเลย เนี่ยภูเขาสูงเลยครับเนี่ย ภูเขาหินปูนนะภูเขาหินปูนทั้งหมดเลย น้ำก็ใสขนาดเลยเนี่ย ป่าก็หลายหลายเลย แนมลงไป สาหร่ายโอ้ปลาคอปลาคอหมดนะครับ มีปลาคอนำ ธรรมชาติครับ อึ๊บ ฮึบ นี่แหละครับทางมาครับ อ๋อผมเห็นมองนี้เป็นหนังมองหนังจุดชมวิว ฮอดแล้วครับ นี่ครับ ถ้ำผาเสริมครับ ฮอดเราเอ๊ะยังไงล่ะบัดนี้ ถ้ำผาเสริม อ๋อ เป็นน้ำครับด้านในนะฮะ เป็นน้ำ ถ้ำปลาเสริม เมื่อแล้วเนาะ คือสิบ่ได้ไปต่อครับ ถ้ำปลาเสริมนี้สิเป็น สิเป็นน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำธรรมชาติ น่าจะมองเห็นเพราะว่าถ้ำยาวครับเขาว่า เป็นถ้ำยาว นะฮะลงไปมีน้ำอยู่ข้างใน น่าจะเข้าไปบ่ได้ครับ ถ้ำปลาเสริม ท่าฝรั่งนะฮะด้านหน้าผมครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับท่าฝรั่งมันเป็นจังไดฝรั่งมาเล่นหลายบ่หรือว่าจังไดคือบ่ท่าฝรั่ง แต่ก็น่าจะเกี่ยวกับฝรั่งนะครับฝรั่งน่าจะมาตากอากาศแถวนี้บ่อยนะฮะ เงียบกิ๊บครับเบิ่งเอาโลดครับผมเป็นคนแรกเลยบ่ <laughs> ที่มาท่าฝรั่ง กะบ่เคยมากันครับเดี๋ยวก็ขี่รถเข้าไป จืดๆน่าจะจอดรถนี้เนาะ จอดรถนี่แหละครับ ครับเดี๋ยวลงไปครับนี่ก็เป็นทางลงไป ท้าฝรั่งนะครับ นักท่องเที่ยวกะอ๋อมีอยู่ครับผมนึกว่ามีเฉพาะผมนะครับ ท่าฝรั่งก็ส่วนมากก็สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ให้คนมาเป็นร้านอาหารนะฮะร้านอาหารริมแม่น้ำ โอ้นะครับ ท่าฝรั่งครับสวยงามครับแล้วก็มีมองกลางเต็นท์ทั้งเทิงนำ จุดมองนี้น่าจะเป็นร้านอาหารครับ เป็นจุดร้านอาหารล้วนๆเลยนะฮะ
เนี่ยมันต้องถ่ายไก่
ก็คือว่า มาท่องเที่ยวท่ามกลางความเป็นธรรมชาติอีหลีครับขุนเขานะครับมีแต่ภูเขาล้วนๆเลยนะครับนี่ครับภูเขาและก็น้ำอยู่ในท่าฝรั่งนี้ใสมากๆนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับน่าจะเล่นได้นะฮะกินข้าวเสร็จแล้วก็โดดน้ำเล่นได้มองนี้ น้ำใสครับน้ำใสมากๆเลยนะฮะ มีร้านมินิมาร์ทพร้อมมีเซเว่นมินิมาร์ทท่ามกลางขุนเขาเลยนะครับ ด้านหน้าผมด้านซ้ายด้านขวานี่ขุนเขาล้อมรอบนี่แหละครับท้าฝรั่งนะครับถ้าท่านใดสนใจชิมาเที่ยวกับเอ่อขี่รถออกมาจากท่าแขกกับประมาณสิบกิโลนี่แหละประมาณสิบกิโลอยู่ซ้ายมือ แต่ทางเข้ากับดินแดงในจักหน่อย ท่าฝรั่งเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเบื้องเทิงครับ มีฮอตมีเซเว่นอีเลฟเว่น มาตั้งนะ เหมือนแล้วครับทั้งเทิงนี้กับบ่มีหยัง นะฮะส่วนมากจะเน้นเน้นตรงบริเวณท้าฝรั่งมากกว่านะครับท้าเล่นน้ำนะฮะ เอาผมพามาเบิ้งครับนี่ครับเพื่อท่านใดที่จะ สนใจที่จะมาเที่ยวนะครับ กับบริเสียค่าใช้จ่ายจากบ้านนะครับในการมาที่ท้าฝรั่งนะครับเพราะว่าส่วนมากจะมากินข้าวท่านใดที่ต้องการที่จะเดินทางมากินข้าวแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาตินะครับที่แขวงคำม่วนเมืองท่าแขกนะฮะ ก็มาได้ครับท้าฝรั่งครับ มื้อนี้ผมมาเช้าไปหน่อยนะครับก็เลยบ่เห็นนักท่องเที่ยวนะฮะก็จะมีนะครับมองเล่นน้ำก็มีสามารถที่จะเล่นน้ำได้นะครับมีซิงซาอยู่กลางน้ำโอ้บรรยากาศมากๆเลยนะครับ ท่าฝรั่ง เอาละครับท่านใดที่สนใจที่จะเดินทางมาเที่ยวท้าเอ่อฝรั่งนะครับก็มาได้เลยนะครับผมมาเบิ่งแล้วโอ้ธรรมชาติงามอีหลีครับเพราะว่าสายขวานี่เป็นขุนเขานะครับแล้วก็คลองน้ำนะครับสายน้ำนี้เป็นสายน้ำที่มีความใสสะอาดนะครับเหมาะสำหรับการเล่นน้ำในบรรยากาศที่คลายร้อนนะครับช่วงนี้ก็หน้าหนาวอยู่นะครับแต่ก็ว่าช่วงประมาณเที่ยงๆนี่ก็ทะเลทรายคือกันครับแถวนี้ ก็ฮ้อนคือกันมองนี้น่าจะเป็นจุดที่ตอบโจทย์สำหรับท่านที่ต้องการที่จะสัมผัสธรรมชาตินะครับท่ามกลางขุนเขา ที่เมืองท่าแขกครับ